นอกเหนือจากวัคซีนแล้วชวนคุณผู้ชมมาช่วยเหลือกันต่อ คุณผู้ชมคะชาวบ้านหมู่ที่ เก้า ตำบลบางระจันอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีเขาขอความช่วยเหลือมาที่ไทย พี บี เอส ค่ะ เขาเล่าแบบนี้ค่ะ เขาบอกว่ามีชาวบ้านหนึ่งในคนที่มีที่ดินติดอยู่กับคูน้ำมีการนำดินค่ะไปถมทำให้คราวนี้เนี่ยคูน้ำตัวนี้ก็ถูกปิดกั้นชาวบ้านที่อยู่ปลายน้ำก็ไม่สามารถใช้น้ำทำการเกษตรได้ จึงขอให้เราช่วยเหลือนะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยเหลือกันค่ะ
คูส่งน้ำหรือคลองขุดที่ชาวบ้านหมู่เก้าตำบลบางระจันอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีอ้างว่าใช้ประโยชน์ร่วมกันมานานกว่า ห้าสิบ ปีรวมระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตรน้ำไหลผ่านที่ดินจำนวน ยี่สิบเอ็ด แปลงซึ่งเป็นที่นาทั้งหมด นายสุนทรอ่อนสะอาดหนึ่งในชาวบ้านหมู่ที่เก้าผู้ใช้น้ำให้ข้อมูลว่ามีเจ้าของที่ดินจำนวน สิบหก แปลงจาก ยี่สิบเอ็ด แปลงได้กันที่ดินให้เป็นคลองสาธารณประโยชน์แล้วแต่ปัจจุบันมีหนึ่งในเจ้าของที่ดินจำนวน สี่ แปลงได้นำดินมากลบปิดทางน้ำและล้อมรั้วทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเพราะคลองหรือคูส่งน้ำดังกล่าวได้เชื่อมต่อกับคลองส่งน้ำของกรมชลประทาน หากเจ้าของที่ดินยังยืนยันที่จะปิดทางน้ำจะส่งผลให้ชาวนาไม่มีน้ำทำการเกษตรไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ไร่ และในช่วงฤดูฝนจะทำให้น้ำท่วม ที่ผ่านมาชาวบ้านได้ไปยื่นเรื่องที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสิงห์บุรีสภาทนายความจังหวัดสิงห์บุรีรวมทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลค่ายบางระจันให้เข้ามาช่วยเหลือให้คูส่งน้ำแห่งนี้กลับมาใช้ได้ดังเดิม
เพราะมันเป็นกรณีพิพาท
ครับ
ก็ปักหลักปักหลักเสร็จแล้ว ก็เอ่อใช้ลวดหนามเส้นเดียว ร้อยไปเรื่อยๆอยู่มาอีกสักวันเดียวอ่ะเขาก็มาย้ายหลักของผมอย่างที่เห็น
อืม
ย้ายหลักของผม ก็ย้ายนี่ก็ต้องบอกผมว่าโอเคเราจะย้ายนะ เราจะได้รู้ว่าเออก็ตอนนี้มันเป็นกรณีพิพาทกันอยู่คุณจะย้ายไม่ได้
อืม ครับ
อ่าคุณคุณมันจะต้องศาลสั่งก่อน
ครับ
ว่า คุณต้องรื้อนะคนนี้ต้องรื้อนะคนนี้ต้องรื้อนะมันต้องเป็นอย่างนั้นถึงจะถูกต้อง
ครับ
นายภักดีไม้เลี้ยงผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลค่ายบางระจันกล่าวว่าปัญหาดังกล่าวชาวบ้านได้ร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสิงห์บุรีซึ่งได้มีการส่งเรื่องกลับมายังอบต.เพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบ เบื้องต้นตรวจสอบพบว่าที่ดินดังกล่าวมีโฉนดปัจจุบันเจ้าของที่ดินเป็นทายาทที่รับสืบทอดมาจากมารดาโดยก่อนหน้านี้ได้มาขอยื่นอนุญาตก่อสร้างรั้วกับทางอบต.แต่ยังไม่มีการอนุญาตเนื่องจากต้องรอการตรวจสอบแนวเขตที่ดินข้างเคียงและแนวเขตพื้นที่สาธารณะให้ชัดเจนก่อน
ก็เพื่อเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือทั้งทั้งสองฝ่ายครับ
อืม
ยังไม่ได้อนุญาตนะครับเพื่อรอการตรวจสอบแนวแนวเขตพื้นที่ที่ติดกับทางสาธารณะเนี่ยให้ชัดเจนก็ได้แจ้งเป็นหนังสือกับทางผู้ผู้ร้องขอมาแล้วแต่ว่าทางผู้ร้องขอเนี่ยก็มีการอุทธรณ์ซึ่งตอนนี้ทางอบต.ก็ส่งเรื่องอุทธรณ์เนี่ยไปยังคณะกรรมการอุทธรณ์ของจังหวัดต่อไป
ด้านนายสุรชัยบุญลือประธานสภาทนายความจังหวัดสิงห์บุรีพร้อมทีมทนายความก็ได้มีการลงพื้นที่พิพาทเพื่อเก็บข้อมูลหลักฐานต่างๆทั้งนี้เพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
คุณผู้ชมคะเรื่องนี้นะคะชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าพยายามที่จะพูดคุยหาทางออกกันแล้วแต่ว่าหาทางออกยังไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าวันนี้ในรายการของเรานะคะพยายามเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมานั่งคุยกันค่ะ
ครับต้องบอกว่าทุกปัญหามีทางออกที่สถานีประชาชนฮะเราจะพยายามเพื่อจะดึงคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับมาพูดคุยกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับวันนี้ครับคนที่จะมาคลายปัญหาข้อบทกฎหมายให้คำแนะนำนะครับก็คืออาจารย์เจษฎานุจารีนะครับทนายความนะครับ ท่านถัดไปนะครับคุณสุนทรอ่อนสะอาดนะครับเป็นชาวบ้านหมู่เก้าตำบลบางระจันอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ แล้วก็มีชาวบ้านครับที่นั่งอยู่ด้านล่างด้วยนะครับมีคุณธรรมศักดิ์สังทองครับเป็นผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็มีชาวบ้านตัวแทนอีกนะฮะมาร่วมอีกสามคนฮะนั่งอยู่ในห้องส่งณขณะนี้ต้องเรียนชมแบบนี้นะครับว่าทุกคนสวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยมีการวัดอุณหภูมิชัดเจนสังเกตได้จะมีการติดสติกเกอร์นะฮะเราถึงจะอนุญาตให้เข้ามาได้แม้ว่ามาด้วยกันยังคงให้นั่งห่างอยู่ดี
ค่ะ ค่ะสวัสดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะ ครับสวัสดีครับ มาคุยกันต่อเลยฮะตกลงแล้วเนี่ยที่มาของ คูนี้ฮะ เริ่มต้นมาจากอะไรเกิดจากชาวบ้านไปขุดเองหรือจากธรรมชาตินะครับ
ครับคูนี้ก็เกิดจากชาวบ้านมาขุดเองก็ร้องขอกันน้ำไม่มีก็ขุดขุดกันมาเพื่อมาให้ชาวไร่ชาวนามาทำนาทำสวนกันขอจากชาวบ้านออกมา จากธรรมะคูเนี่ยอยู่ประมาณสี่ห้าสิบปีแล้วเนี่ยประมาณ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วขุดต่อจากคลองชลประทานมานะครับเนี่ยเดิม เดิมตรงนี้เป็นคลองชลประทาน
ค่ะ
ตรงนี้เป็นคลองชลประทานจาก ชันสูตร วัดพริกเนี่ยมาเนี่ย
อ่าเป็นเส้นสีดำๆที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ
และ เป็นเส้นเส้นตัวนี้นะครับเนี่ยเส้นตัวนี้แล้วเนี่ยแล้วก็ขุดมาเรื่อยมาถึงตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็มีคลองคลองเขาเรียกคูส่งน้ำ สาธารณประโยชน์ในเรื่อยมาเนี่ยมาจุดเนี้ย
ครับ
มาจุดเนี้ยนะครับ ไอ้สิ่งที่ดำๆเนี่ยจุดดำๆเนี่ยที่ ช่างไปทำมาแล้วตรงเนี้ย เขาระวางเขตว่าเป็นคลองสาธารณประโยชน์หมดแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ
ครับมีการระบุไว้หรือว่ายังไงครับ
ครับเนี่ยระบุไว้แล้วนะระบุที่แดงๆเนี่ยหนึ่งสองสามสี่จุดเนี่ยยังไม่ได้ระบุไว้แต่ชาวบ้านก็ทำนากันมาตลอดนะครับทำมาเรื่อย
ฮะ
แต่ มาเมื่อเดือนตุลาประมาณเดือนตุลาเนี่ย บ้านเนี่ยเขากลบบ้านนางวงเดือนมากลบ
ครับ
ก็แจ้งอบตแจ้งอบตอบตก็ไม่ห้าม เขาก็ไม่ฟังเขายังกลบอยู่
อืม
ค่ะ
แล้วผมก็แจ้งตามมาร้องศูนย์ดำรงธรรมมาร้องศูนย์ดำรงธรรมก็ให้ศูนย์ดำรงธรรมไปมาศูนย์ยุติธรรม และก็มาสภาทนายความที่สิงห์บุรีแล้วแล้วผมก็ต้องเลยมาที่ขอร้องไทยทีวีเอสเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
ผม
คุณสุนทรค่ะ คุณสุนทรคะ อย่างที่ถามก่อนเลย ที่ของคุณวงเดือนที่มีการไปถมเขาอยู่ต้นน้ำหรือว่าอย่างไรคะ พวกเราจึงได้รับความเดือดร้อน
อยู่กลางน้ำนะครับอยู่กลางอยู่กลางคลองก็ช่วงกลางกลางคลองนะครับเนี่ยเนี่ยคลองมันมาเนี่ยที่ทำไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเนี่ยแล้วก็มาหลังอำเภอค่ายหลังสถานีตำรวจตอนนี้น้ำจะไปไม่ได้เลยนะครับ
อยู่กลางน้ำ หมายความว่าคนปลายตั้งแต่กลางเป็นต้นไปจนถึงปลายนี่คือน้ำจะไม่ไหลใช่ไหมคะ
ครับผม ครับคลองเนี่ยมันจะเป็นสองอย่าง เวลาจะทำนาก็เอาน้ำมาจากคลองชลประทาน เวลาฝนตกเยอะๆก็ต้องปล่อยน้ำทิ้งจากออกจากนี้
อืม
ตอนนี้ ผมและชาวบ้านอีกหลายหลายคนที่อยู่ปลายเนี่ยเดือดร้อนนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผมจะ เนี่ยถ้าข้าวออกแล้วเกี่ยวได้เนี่ย ผมก็เปิดน้ำออกไม่ได้ไม่รู้จะออกไหนผมก็
ครับ
อ๋อ
ต้องเกี่ยวในน้ำอีก
เนี่ยฮะถ้าเกิดว่ามีการถมดินตรงนั้นไปที่บอกว่าเป็นเป็นคูสาธารณะที่ชาวบ้านอ้างว่าว่านี่นะฮะ
ครับ ครับ
ผลกระทบที่ตามมาชาวบ้านแถวนั้นประมาณสักกี่ครัวเรือน หรือว่า
โอ้เยอะมากครับเยอะมาก
ไร่ไปนาเท่าไหร่เนี่ยฮะ
เยอะมากตอนนี้ถ้าหลายคนก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบคนเรือนนะครับ
โอ้
ยี่สิบกว่า
ครับ
สามสิบ
ค่ะ
ครับ
ครัวเรือนอย่างนั้นเลยฮะ
ครับครับ
ที่จำเป็นที่จะต้องใช้คูตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
ก่อนหน้านี้เคยไปคุยกับเจ้าของที่ดินเขาหรือยังคะ
อ๋อคือฮะคือว่าเขาเขาไม่ค่อยได้ฟังใครขนาดให้ไปไปแจ้งทางอบตอบตเขามาห้ามเขาก็ไม่ฟังไม่ให้เขากบเขาก็กลบ
อืม
แล้วตอนหลังมาล้อมรั้วไม่ให้เขาล้อมเขาก็ล้อม
ครับแบบนี้ได้ไหมฮะ
คือว่าเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเราจะคุยกับทางสมมติเจ้าของนะเจ้าของคุณวงเดือนเนี่ยฟังอยู่นะฮะ
เจ้าของที่ดินค่ะ
เราตั้งโต๊ะคุยกันแบบนี้กันดีกว่าคุยเขาดีๆว่าขอได้ไหมว่าถ้าเกิดว่าจะเว้นพื้นที่ตรงนี้ให้หน่อยได้ไหม
ครับ ครับชาวบ้านเดือดร้อนนะครับชาวบ้านเดือดร้อนตรงนี้เดือดร้อนมากเลยและระยะยาวด้วย
อืม
แล้วอย่างผมเนี่ยตรงเนี้ยผมไม่มีนาทำเลยนะครับผมเช่านาเขาทำทุกปีทุกปีตามมาเป็นสิบปีแล้ว
อืม
โอ
อืม แต่
้
ผมเช่า
ว่าดินดินเพิ่งจะไปถมเดือนตุลาคมใช่ไหมคะ
ครับประมาณเดือนตุลา
ข้าวจะต้องเกี่ยวเดือนไหนคะเนี่ย
ข้าวจะต้องเกี่ยวประมาณพฤศจิกาธันวาเนี่ยก็จะเกี่ยวแหละเกี่ยวครับ
ใกล้แล้ว
ครับ
ผมก็ไม่รู้จะปล่อยออกไหนปล่อยออกไม่ได้ก็ ต้องเกี่ยวในน้ำ
เออ
แต่เวลาทำยิ่งร้ายใหญ่เลยไม่มีน้ำมาถ้าคลองชลประทานส่งน้ำมาโอเคชาวบ้านก็จะวิทย์ในคลองเนี่ยเพื่อไป ใส่นาทำ
นี่ฮะตอนที่เราไปคุยกับคุณวงเดือนเนี่ยฮะคือเรากลุ่มรวมกลุ่มกันไปคุยดีๆไหมหรือว่ายังไงฮะ
อ๋อไม่ให้ให้ให้ตัวแทนของอบตไปคุยเขาก็
ให้ตัวแทนไปคุย
ครับผม
นะฮะแล้วแล้วชาวบ้านคนอื่นได้ได้ไปคุยบ้างไหมครับ อ่าคุณคุณพี่คุณชายหรือว่าผู้ใหญ่บ้านได้ได้ลงไปคุยกับ กับคุณวงเดือนบ้างไหมครับ
พูดได้เลยค่ะเปิดไมค์ให้แล้วค่ะ
ไมค์เปิดแล้วครับเชิญเลยฮะ
ไม่ไม่ได้ไปนะครับผมเองไม่ได้ไปหรอกครับนะว่าเพราะผมผมก็อยู่ในละแวกนั้นก็อีคลองตรงเนี้ยมันมันมีมานานแล้วครับ
อืม
ในช่วงนี้ก็อย่างว่ามันเดือดร้อนกันอย่างอย่างที่คุณสุนทรพูดนั่นแหละครับ
ครับมีมานานประมาณสักกี่ปีเขาบอกว่าห้าสิบปีเหรอ
อืม
ก็ประมาณนั้นแหละครับอ่าประมาณนั้นครับ
ฮะ
ค่ะก็พย
มันมีมานานมากแล้วตั้งแต่โอ้ผู้ไอ้กำนันเก่าอะไรนู่นน่ะ
ค่ะ
อืม
อ่า
เออคลองนี่กว้างประมาณสักเท่าไหร่ลึกประมาณสักเท่าไหร่คะ
อืม
ก็ลึกอยู่ประมาณเมตรห้าสิบกว้างก็อยู่ประมาณ
สองเมตร
สองเมตรอยู่ประมาณนั้นแหละครับ
สองเมตรดัก
อยู่ประมาณ
อยู่ประมาณนั้นคลอง
คูสองเมตร
นี้เนาะ
คลองไส้เขาเรียกว่าสองคลองไส้ไก่เนาะแต่มันก็ก็มาก่อนกันเลย
ค่ะ เป็นคลองแยกแขนงออกมา
ใช่ครับใช่ใช่
คุณ ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้เพื่อความเป็นธรรมนะคะทีมงานของเราติดต่อไปยังเจ้าของพื้นที่นะคะก็คือเจ้าของที่ดินที่ชาวบ้านอ้างว่ามีการนำดินไปถมตรงคูคูตรงนี้นะคะคุณวงเดือนอยู่ในสายโทรศัพท์กับเราแล้วคุณวงเดือนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณธิดารัตน์คุณ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณวงเดือนคะวันนี้ชาวบ้านเขามาขอความเห็นใจคุณวงเดือนพอที่จะมีทางออกหรือว่าหาทางออกร่วมกันในทิศทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะค่ะก่อนอื่นดิฉันขอชี้แจงก่อนนะคะ
ค่ะ
คือเอกเอกสารสิทธิ์ของดิฉันเป็นโฉนดนะคะ ด้านทิศตะวันตกของที่ดินติดกับทางสาธารณประโยชน์นะคะซึ่งตรงกับแผนที่ระวางรวมของกรมที่ดินค่ะ ร่องน้ำที่ว่าเป็น ที่อบต.อ้างว่าเป็นคูน้ำสาธารณะนั้นนะคะไม่เป็นความจริงเพราะร่องน้ำเนี้ยเป็นร่องน้ำที่แม่ดิฉันอนุญาตให้คนเช่านาขุดเพื่อความสะดวกในการทำนาเพราะที่ดิฉันเป็นที่แปลงใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
การขุดก็ขุดในที่ดินของดิฉัน และที่สำคัญแม่ดิฉันไม่เคยบริจาคไม่เคยอุทิศไม่เคยเวียนคืนและไม่เคยสละการครอบครองเลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
และแม่ดิฉันสั่งไว้ว่าถ้าคนเช่านาไม่ใช้ร่องน้ำนี้แล้วให้กลบได้เลยค่ะ
ครับ เออคุณวงเดือนครับถ้าเกิดว่าจะจะขอแทนชาวบ้านแบบนี้ได้ไหมครับเพราะว่าภาพที่เห็นเนี่ยคือชาวบ้านเขาก็ร้องมาว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยเหลือหน่อยแต่ว่าที่ผ่านมาก็เห็นมีหน่วยงานปกครองลงไปใช่ไหมฮะหากว่าทางรายการเนี่ยเราพยายามเป็นตัวกลางแล้วก็เดี๋ยวมีอาจารย์เจตเนี่ยช่วยพูดอีกทีนึงเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับว่าอาจจะมีการ
คง
วางท่อในพื้นที่บริเวณนั้นนะครับพอเป็นไปได้ไหมครับ
คือคือคงไม่ได้ค่ะไม่อนุญาตค่ะเพราะว่าทางอบต.ก็มีทางสาธารณะอยู่แล้วทำไมไม่ทำร่องน้ำทางระบายในใต้ถนนอบต.เองคะ
ฮะ
อืมค่ะ อย่างนี้ต้องต้องเรียนคุณผู้ชมไม่ทราบแบบนี้ก่อน
อันเนี้ย
กรรมสิทธิ์บนที่ดินถามว่าที่ตรงนั้นเนี่ยที่มีการถมที่ดินก็เป็นกรรมสิทธิ์ของคุณวงเดือนนะ
ครับ
นะแต่ว่าก่อนหน้านี้สัก สามสิบสี่สิบ ปีอย่างที่ว่าชาวบ้านก็เคยใช้ทางน้ำตรงนี้นะคะ ถ้าหากคุณวงเดือนยืนยันว่าจะไม่ให้ฝังท่อแล้วก็ยืนยันที่จะมีการถมดินต่อไปต้องถามอาจารย์เจษฎาคะ
ครับผม
อาจารย์คะเรื่องนี้ทั้งชาวบ้านทั้งคุณวงเดือนที่เป็นเจ้าของพื้นที่พอจะมีทางออกร่วมกันได้ไหมคะ
ทางออกมันคงจะมี ทางออกที่จะร่วมกันได้นะครับแต่ประเด็นที่อันเนี้ยมันควรจะต้องให้มันนิ่งข้อเท็จจริงซะก่อน ประเด็นที่ยังเถียงกันอยู่ว่าคูน้ำสาธารณะตรงนี้เนี่ยนะฮะทางน้ำสาธารณะที่ มีการบอกว่าเป็นทางสาธารณะและอีกคนหนึ่งบอกว่าไม่ใช่เป็นทางสาธารณะ
ค่ะ
ประเด็นก็คงต้องมานั่งดูข้อเท็จจริง ที่มันย้อนหลังไปเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้ว
อืม
นะครับที่ที่ดินแต่ละคนเจ้าของที่ดินแต่ละคนเนี่ยยอมสละที่ดินส่วนของตนเนี่ยเป็นทางน้ำที่จะเป็นคลองส่งน้ำ ให้กับ ที่ดินด้านในด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น ในหลักกฎหมายเนี่ยการสละที่ดินบางส่วนออกมาเนี่ย ถึง โดยให้เป็นสาธารณะเนี่ยนะฮะถ้าแสดงเจตนาให้เป็นสาธารณะเลยเนี่ยที่ดินนั้นเป็นสาธารณะเลยโดยไม่จำเป็นจะต้องไปตัดแบ่งแยกออกมาใหม่ นะฮะและไม่ต้องไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดินด้วยมันกลายเป็นที่ดินสาธารณะไปได้นะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้ประเด็นที่เขาเถียงเขาเขาบอกว่าคุณแม่เขาเนี่ยไม่ได้มอบให้เป็นที่สาธารณะยังถือยึดถือถือครองกันอยู่ดำเนินการก็ว่ากันไปตามในส่วนนั้นนะฮะว่าเอ่อเป็นข้อเถียงของเขา ทีนี้ก็ ห้าสี่ห้าสิบปีนะฮะที่ชาวบ้านเนี่ยเขาใช้ทางนี้เป็นที่คลองส่งน้ำ กันมาด้วยนะฮะแล้วก็ได้ไม่มีเคยมีการโต้แย้งมาก่อน สี่สิบห้าสิบ ปีมาเนี่ย เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นการตีความได้เวลาขึ้นคดีขึ้นสู่ศาลนะฮะศาลจะตีความว่าเป็นการแสดงเจตนายก
ครับ
ที่ดินในส่วนนี้ให้เป็นคลองส่งน้ำสาธารณะโดยปริยาย
โอ้ ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ถ้าหากว่าบอกว่าตีความว่าเป็นทางสาธารณะปุ๊บเนี่ยการเข้ามาถมดินหรือมา ปักดินปักตัวรั้วเขตไว้เนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นการ ผิดกฎหมาย
อ๋อ
อาญาได้นะครับ
ครับครับ
ว่าเป็นการลุกล้ำในที่สาธารณะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยสมมุติว่า เถียงว่าไม่ใช่เป็นที่สาธารณะ แล้วข้อถกเถียงเนี่ยมัน มันจบลงด้วย ตีความว่าไม่ใช่ที่สาธารณะเนี่ยนะฮะส่วนโฉนดที่ดินเนี่ยจะมีการแบ่งแยกตัดแบ่งออกมาตัดแบ่งเป็นสาธารณะหรือไม่อันนั้นไม่ใช่เป็นสาระสำคัญแม้เป็นที่ดินสาธารณะแล้วถ้ามีการรังวัดใหม่เนี่ย อบต.หรือหน่วยงานที่เขามีหน้าที่ดูแลทางคลองน้ำเนี่ยเขาก็จะมาระวังเขต เขาก็จะให้ตัดส่วนนั้นออกจากที่ดินออกมาได้นะฮะ
อืม
อ๋อ
ทีนี้ ประเด็นที่จะต้องมานั่งดูกันก็คือ ถึงแม้จะไม่ใช่ที่ทางสาธารณะ ปรากฏว่าที่ดินบริเวณนี้เนี่ยนะฮะมันเป็นที่ดินที่เจ้าของที่ดินยอมให้น้ำไหลผ่านเพื่อไปเป็นคลองส่งน้ำให้กับคนอื่นๆยังไงมันก็เข้าไปสู่ในกรณีของการเป็นทางพระราชจำยอม
อ๋อครับครับ
อ๋อค่ะเขา
นะครับ ที่ต้องยอมให้มันเป็นการใช้โดยสงบโดยเปิดเผยเป็นเวลาติดต่อกัน
ค่ะ
อืม
ไม่น้อยกว่าสิบปีอย่างเงี้ยนะมันก็ยังอาจจะถูกตีความให้ได้เป็นทาง
ค่ะ
พระราชจำยอมที่จะต้องยอมให้รับน้ำเนี่ยผ่านไปยังที่ดินแปลงอื่นเพราะฉะนั้นเถียงไปสู้กันไปเนี่ยมันก็คงจะไม่หนีไม่พ้นในเรื่องสองเรื่องนี้นะครับ
เนี่ยฮะคือนี่คือข้อเท็จจริงในข้อบทกฎหมายฮะซึ่งเราก็ไม่อยากให้ไปถึงขั้นว่าต้องมีการพิพากษาอะไรกันขนาดนั้นหากว่าเจรจาหรือว่าคุยกันได้ก็ก็คุยไปแต่นี้เดี๋ยวขอพูดคุยกับท่านผอ.ผู้ในการกองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลค่ายบางระจันนะครับท่านภักดีฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ตกลงในพื้นที่ตรงนั้นนะฮะที่ว่ามีคูส่งน้ำนะฮะมีมานานแล้วหรือยังฮะจากการที่ลงลงไปตรวจสอบในพื้นที่แล้วก็มีการพูดคุยกับชาวบ้านรวมถึงเจ้าของที่ดินด้วยครับ
ครับจากการที่ได้ไปตรวจสอบพื้นที่นะครับก็ได้สอบถามชาวบ้านที่ที่ใช้น้ำในละแวกนั้นนะครับก็ได้ได้ทราบข้อมูลว่าคลองเนี้ยมีมีมาแล้วมาเกินกว่าห้าสิบปีมาแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในในส่วนนี้ก็ ก็ได้ได้มีการพัฒนาเรื่อยๆนะครับก็คือจากเดิมที่เป็นคลองก็มีการดาดคอนกรีตด้วยซึ่งซึ่งก็มีหน่วยงานราชการเนี่ยเป็นเป็นเป็นผู้ที่มาเอางบประมาณมาดำเนินการแต่ว่าในขั้นตอนนั้นเนี่ยมันเกิดก่อนที่ทางองค์การบริหารส่วนส่วนปกครองของของอบตเนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับก็เลยเราก็เลยไม่ไม่สามารถ จะพิสูจน์ได้ว่าอย่างอย่างเป็นของหน่วยงานไหนมาดำเนินการนะครับ
ค่ะท่านผอคะแล้วระหว่างนี้เราจะดำเนินหาทางออกเรื่องปัญหาที่ดินนี้ระหว่างเจ้าของที่กับชาวบ้านยังไงต่อไปดีคะ
ก็ในในขั้นตอนนี้ในส่วนของอบตนะครับอย่างที่แจ้งนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยเราตรวจสอบระหว่างที่ดินเนี่ย ใน ที่ดินที่ติดกับ คูระบายน้ำจุดนี้นะครับมี จำนวนยี่สิบเอ็ดแปลงเนี่ยมีการระบุเป็นแนวสาธารณะไปแล้วบางส่วนนะครับประมาณสิบ สิบสี่ถึงสิบหกแปลงเนี่ยระบุไปแล้วซึ่งมันก็เลยทำให้ มีผู้ใช้เนี่ยใช้ร่วมกัน การที่มีผู้ใช้ใช้ร่วมกันเนี่ยก็ทำให้ จากการสอบถามที่เราสอบถามชาวบ้านที่ยังไม่ได้มีการ ระบุเป็นที่สาธารณะเนี่ยก็ใช้ประโยชน์ร่วมกันเหมือนกันซึ่งทำให้ จากการที่มีการใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ยถ้าตาม ระเบียบว่าด้วยการคุ้มครองป้องกันที่ดินอันเป็นสาธารณะของกระทรวงมหาดไทยเนี่ย ข้อห้าเนี่ยถ้ามีทรัพย์สินของแผ่นดินหรือว่าพลเมืองใช้ร่วมกันเนี่ยก็ให้ถือเป็นสาธารณประโยชน์ร่วมกันเนี่ย ก็ทางทางอบตเนี่ยจากการตรวจสอบแล้วก็เลยได้มีการแจ้งไปยังเจ้าของที่ดินนะครับให้ดำเนินการ ขุด
ค่ะ
ให้คูเนี่ยสามารถระบายน้ำได้ตามปกติกลับสู่สภาพเดิมครับอันนี้เราได้ได้แจ้งไปแล้วครับ
อ๋อแจ้งไปแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอสักครู่นึงนะฮะเดี๋ยวขอคุยกับคุณวงเดือนนะคุณวงเดือนครับยังอยู่ใช่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
คุณคุณวงเดือนครับ
ค่ะอยู่ในสายค่ะ
พอฟังข้อเท็จจริงทั้งจากอาจารย์เจตทั้งจากปกครองนะฮะในพื้นที่เองเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่องของ กฎหมายเป็นหลักนะฮะเรื่องของทางหรือว่าคูสาธารณะครับพอฟังแบบนี้ไปแล้วครับคุณวงเดือนครับเป็นไปได้ไหมครับ หากว่าจะมีการเปิดพื้นที่ตรงนั้นให้น้ำสามารถไหลผ่านไปได้ครับ
คือคือคือดิฉันคิดว่านะคะเขาไม่มีหลักฐานของการเป็นสาธารณะขั้นตอนอะไรเขาไม่เคยทำเลย นะคะ
อืม
ที่ทำให้คูน้ำมันเนี้ยเป็นสาธารณะค่ะ
อืม
ครับที่บอกว่าไม่ไม่มีหลักฐานหมายความว่าคือเราไม่เห็นคูน้ำเหรอฮะ
มีหลักฐานแล้วไม่มีขั้นตอน
คือคือคุณวงเดือนต้องการหลักฐานที่บอกว่าเป็นคูสาธารณะเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
อะไรนะคะ ใช่ขั้นตอนของการเป็นสาธารณะของคูน้ำเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เขาไม่เคยมีให้ดิฉันดูเลยค่ะตอนดิฉันสอบเขต
ยัง ครับแล้วแบบนี้เดี๋ยวคุณวงเดือนลองฟังอาจารย์เจตได้ไหมฮะเพราะว่าคุณวงเดือนแย้งขึ้นมาว่าไม่มีหลักฐานหรือขั้นตอนที่บอกว่าเป็นเป็นคูสาธารณะครับอาจารย์เจตครับ
ครับท่านที่ที่ท่านผอ.พูดถึงเนี่ยพูดถึงในเรื่องประเด็นว่า ถ้ามันเป็นที่สาธารณประโยชน์ที่ประชาชนก็ใช้ร่วมกันเนี่ยนะ ถึงแม้ว่าจะจะมีการจดทะเบียนหรือไม่จดทะเบียนมีการดำเนินการยังไงหรือไม่ก็ตามก็ยังถือว่าเป็นทางส่งน้ำสาธารณะอยู่ดีนะฮะ
ค่ะ
อันนั้นก็คงจะต้องไปไป ดำเนินการเพราะว่าถ้าตามความเห็นผมเนี่ยยังไงที่นี้ก็น่าจะเป็นที่ดินสาธารณะนะฮะถึงแม้ว่าจะบอกว่าไม่ได้มี หลักฐานแสดงว่ามีการยกให้ที่สาธารณะเนี่ยก็ ในหลักกฎหมายแล้วเนี่ยการจะยกที่เป็นสาธารณะเนี่ยเพียงแต่แสดงเจตนาฝ่ายเดียว
อืม
เจ้าของที่แสดงเจตนาบอกว่ายกที่ดินนี้แปลงนี้ให้เป็นที่สาธารณะไม่ต้องไปจดทะเบียนไม่ต้องไปจัดการจัดสรรรังวัดแบ่งที่ดินมาออกโฉนดใหม่ไม่จำเป็นเลย
ค่ะ
มันก็เป็นที่สาธารณะที่ยอมให้ประชาชนใช้ร่วมกันได้อยู่แล้วนะครับ เเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ย ก็คงต้องย้อนกลับไปดูข้อเท็จจริงใน สี่ห้าสิบ ปี ที่แล้วซึ่งเจ้าของที่ดินแต่ละแปลงเนี่ยต่างคนต่างสละที่ดินของตัวเอง และยอมให้ใช้ทางที่ดินที่ดินที่ตัวเองสละให้เนี่ยเป็นทางน้ำไหล
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันอาจจะถูกตีความได้ว่ามันเป็นการแสดงเจตนาโดยปริยายที่จะให้เป็นที่สาธารณะที่ประชาชนใช้ร่วมกันได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ คุณวงเดือนคะที่ผ่านๆมาชาวบ้านเขายืนยันว่าตรงเนี้ยมันเคยเป็นคูมาก่อน
อืม
คราวนี้คุณวงเดือนเคยเข้าไปเจรจากับชาวบ้านไหมคะว่าเอ๊ะทำไมคูตรงนี้มันจึงกินพื้นที่มาอยู่บนพื้นที่ของเราอะค่ะ
ใช่ค่ะเพราะมันอยู่ในแดนกรรมสิทธิ์ดิฉันค่ะ
ค่ะก็
ที่ดิฉันตอบเขตแล้วนะคะ
จ้ะ แล้วเคยมีการไปพูดคุยกับชาวบ้านไหมคะว่ามันอยู่บนพื้นที่ของคุณวงเดือนนะคะ
ก็บอกค่ะอบตเขาก็ทราบนะคะเพราะดิฉันก็แจ้งแล้วว่ามันอยู่ในที่ดินของดิฉันค่ะ
เคยไปแจ้งที่อบตนานหรือยังคะ
เขาทำหนังสือร้องเรียนกันมาตลอดเลยค่ะว่าอันนี้อยู่ในที่ดินของดิฉันค่ะ
ครับฮะคุณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อสายไปคุยกับทางประธานสภาทนายความจังหวัดสิงห์บุรีนิดนึงนะฮะสวัสดีครับท่านสุริชัยครับ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านสุริชัยครับตกลงข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับเรื่องของขั้นตอนหรือว่าหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคูสาธารณะเนี่ยนะฮะ
ครับ คือทางสภาทนายความจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ได้รับคำร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับ โดยเฉพาะชาวนานะครับ ก็ทางเราก็เลยได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องคูน้ำสาธารณะประโยชน์อันนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในระหว่างตอนนี้เราอยู่ระหว่างดำเนินการที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับ แล้วก็นำเรื่องอันนี้ส่งไปที่สภาทนายความนะครับ ส่วนกลางนะครับ
ค่ะ คุณทนายมองว่าเรื่องนี้ชาวบ้านกับเจ้าของที่ดินพอจะมีทางออกร่วมกันในทิศทางไหนคะ
อืมในมุมมองของผมนะฮะจริงๆอ่ะในส่วนตรงนี้คูน้ำดังกล่าวเนี่ยมันก็เพื่อสาธารณประโยชน์นะครับ แล้วก็ถ้าโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับ ในมุมมองผมนะฮะถ้าเกิดเราเปลี่ยนมาเป็นวางระบบวางท่อน้ำได้ไหมนะครับ โดยที่ ทำให้สภาพที่ดินของเจ้าของที่ดินไม่เสียหายหรืออะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ
สภาพการใช้งานก็ยังใช้งานแต่บนพื้นผิวดินเนี่ยก็ยังใช้เจ้าของที่ดินก็ยังใช้ประโยชน์ได้อย่างนี้นะครับ อันนี้อันนี้เป็นเพียงข้อนำเสนอนะครับ ที่ที่ผมมองว่า ในทิศทางที่เป็นไปได้ถ้าจะมีการตกลงร่วมกันนะครับ
ครับครับเดี๋ยวผมถามคุณวงเดือนต่อเลยนะกันนะฮะคุณวงเดือนครับพอเป็นไปได้ไหมครับที่ท่านสุริชัยประธานสภาทนายความจังหวัดสิงห์บุรี
ค่ะ
ลองให้คำแนะนำเอาไว้ครับ
คือดิฉันมีความเห็นว่าการวางท่อระบายน้ำควรจะวางใต้ถนนคอนกรีตที่เป็นสาธารณะอยู่แล้วค่ะ
ก็คือยังไงก็ไม่ให้ท่อตรงนี้ผ่านตรงพื้นที่อ่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชมเราพยายามที่จะให้ความเป็นธรรมค่อยๆคลี่คลายแต่ว่าสิ่งที่ฉันยังคงกังวลอยู่และคิดว่าชาวบ้านก็กังวลเหมือนกับดิฉัน ชาวบ้านเขาบอกว่าพฤศจิกายนคุณผู้ชมอีกไม่กี่วันจะต้องเกี่ยวข้าวแล้วแต่ว่าทิศทางน้ำนี่สิคะไม่รู้จะไปทางไหนเรื่องนี้ต้องถามท่านผอ.ภักดีค่ะท่านผอ.คะพอจะมีวิธีการแก้ไขแบบระยะสั้นแบบรวดเร็วให้ชาวบ้านก่อนได้ไหมคะเพื่อที่จะได้เกี่ยวข้าวฤดูนี้ให้ทันนะคะ
อ่าก็ในในส่วนนี้ก็อย่างที่ทางอบตได้ได้แจ้งไปนะครับก็ก็ได้ได้แจ้งไปยังเจ้าของที่ดินนะครับให้มีการ ขุดเปิดเพื่อให้ บรรเทา ปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยเพื่อให้ให้คูน้ำเนี่ยกลับสู่สภาพเดิมก่อนนะครับอันนี้ก็เพื่อเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านเพราะว่าในจุดอื่นเนี่ย ทางน้ำเนี่ยไม่ไม่สามารถระบายไปในทางอื่นได้นะครับอันนี้ก็ได้ได้แจ้งไปแล้วครับ
ครับ
ค่ะ คุณวงเดือนคะอันนี้ขออนุญาตเจรจาเพื่อที่จะเป็นกลางเลย คุณวงเดือนถ้าหากชาวบ้านเขาขอจะเปิดคูน้ำตรงนี้ชั่วคราวก่อน ขอเก็บเกี่ยวข้าวฤดูกาลนี้ก่อนแล้วเรื่องของพิพาทไปว่ากันต่อทีหลังอันนี้สามารถทำได้ไหมคะ
คือคือดิฉันไม่อนุญาตค่ะเพราะว่าต้องเข้าใจพื้นที่นะคะตรงที่ร่องน้ำอันเนี้ยมันเป็นที่ดอนค่ะไม่มีใครระบายน้ำขึ้นมาที่ดอนได้ค่ะ
ครับนั้นเดี๋ยวฝากอาจารย์เจษฎาครับอ่าทิ้งท้ายให้หน่อยครับ
ประเด็นถ้าที่ตรงนี้เนี่ยเป็นที่สาธารณประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอันไหนก็ตามเนี่ยนะฮะ ข้อตกลงเรื่องบอกว่าให้เขาถมดินแล้วก็สร้างท่อลอดเนี่ยไม่ได้เพราะว่ามันที่สาธารณประโยชน์เนี่ยมันทุกคนใช้ร่วมกัน
ค่ะ
จะไปตกลงอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมีทางเดียวก็คือต้องกลับคืนเข้าสู่สถานะเดิม ตอนนี้เนี่ยอบต.เขาก็ดำเนินการแล้วมีคำสั่งให้หยุดเรื่องของการถมเรื่องการสร้างรั้วถ้าขัดคำสั่งอบต.ก็เล่นงานคดีอาญา ในฐานขัดคำสั่งนะครับแล้วก็ไปว่ากันพิสูจน์กันในเรื่องทางเป็นสาธารณประโยชน์
อืม
ที่ดินบริเวณนี้เนี่ยมันมีกระบวนการในการที่น่าจะต้องมีหน่วยงานราชการบางหน่วยงานเนี่ยที่มาดูแล นะฮะมาดูแลขุดลอกมาดาด ริมคลองหรือมีการดำเนินการอะไรทั้งหลายซึ่งใช้งบประมาณแผ่นดินมาทำเพราะนั้นมันอาจจะมีหลักฐานอย่างอื่นที่ระบุว่าที่ดินบริเวณนี้เป็นที่สาธารณประโยชน์อยู่ด้วยนะครับก็ค้นหาข้อมูลส่วนนี้ด้วยอีกส่วนหนึ่งมายืนยันว่าเป็นทางสาธารณประโยชน์แล้วใครก็จะไปถมก็ไม่ได้สร้างรั้วก็ไม่ได้ถ้าขัดคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็ดำเนินคดีอาญากันไปตามกระบวนการ
ครับ
นะครับ
โอ้
เหมือนคุณสุนทรอยากจะพูดฮะทิ้งท้ายอ่ะขอคุณวงเดือนหน่อยละกันเป็นตัวแทนชาวบ้านเนาะ
ค่ะ
ครับผมก็ในฐานะที่เป็นราษฎรที่ทำนาอยู่ ด้านใต้นะครับผมอยากวิงวอน ผมอยากวิงวอนให้เจ้าของที่ช่วยเปิดน้ำเอ้ย ขุดคูเหมือนเดิมได้ไหมครับเพื่อจะได้ทำนากันต่อไปจะได้ไม่มีปัญหากันต่อไป ก็ว่าแล้ววอนหน่วยงานทุกหน่วยงานด้วยครับช่วย เหลือผมชาวไร่ชาวนาไม่มีอะไรนะครับชาวนากันบ้างมีนาเล็กๆน้อยๆกันบ้างได้ทำนา โดยสะดวกถ้าอุด หรือโขมตัวตัวนี้แล้วระยะยาวจะทำนาก็ไม่ได้เหมือนตาบอดเลยนะไม่มี น้ำเข้าและน้ำออกได้เลยครับ
อืม
ค่ะ เอาล่ะ สถานีประชาชนคุณผู้ชมคะเจตนาจริงๆเลยคืออยากจะให้เรื่องนี้หาทางออกร่วมกันจริงๆไม่เป็นไรเรื่องนี้เราไม่ทิ้งนะคุณผู้ชมคะดูเหมือนว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งอาจจะต้องคลี่คลายในประเด็นตรงนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะท่านผอ.ผู้อำนวยการกองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีที่อยู่ในสายนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณวงเดือนด้วยนะคะเจ้าของที่ดินนะคะที่ให้เกียรติมาโฟนอินชี้แจงข้อเท็จจริงในรายการรวมถึงขอบคุณนะคะชาวบ้านที่มาร่วมรายการในวันนี้ส่วนอาจารย์เจษฎานะคะยังอยู่เพื่อที่จะช่วยเหลือปัญหาต่อไปนะคะรวมถึงขอบคุณทนายความด้วยนะคะที่อยู่ในสายโทรศัพท์นะคะ
ครับครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ขอบพระคุณทุกคนค่ะ